กระเป๋าเดินทางไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางและความเป็นอิสระของคุณ และนี่คือจุดที่ทำให้ความร่วมมือระหว่าง The Standard และ Crash Baggage เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามอย่างมาก ทั้งสองแบรนด์เหล่านี้ได้ร่วมกันเปิดตัวกระเป๋าเดินทางรุ่นพิเศษ The Standard Red Icon Luggage ซึ่งไม่ใช่แค่สินค้า ลิมิเต็ดอิดิชัน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการท้าทายกฎเกณฑ์ และการปรับโฉมประสบการณ์การเดินทางให้เป็นมากกว่าแค่การแสวงหาความสุข งานเปิดตัวครั้งนี้ไม่ได้จำกัดแค่การแสดงสินค้า แต่ยังมีการเสวนาที่น่าสนใจระหว่าง Francesco Pavia Francesco Pavia ผู้ก่อตั้ง Crash Baggage กับนักสร้างสรรค์ชาวไทย ซึ่งนำโดยอุรชาชัยพินันท์พอลลี่สิริสัน และดวงโปษยานนท์ การสนทนาครั้งนี้ได้สำรวจถึงความหมายของการเดินทางในยุคปัจจุบัน และว่าทำไมกระเป๋าเดินทางของ Crash Baggage ที่มีรอยบุบและรอยขีดข่วนอย่างเป็นเอกลักษณ์ถึงจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ และประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร แต่ที่น่าสนใจคือดีไซน์ของกระเป๋าครั้งนี้ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้สวยงาม และสะดุดตาบนสายพานลำเลียงกระเป๋าเท่านั้น แต่ยังสื่อถึงความเชื่อของทั้งสองแบรนด์ว่า การเดินทางควรเป็นการแสดงออกถึงอิสรภาพความเป็นปัจเจกบุคคล และการปฏิเสธ ที่จะทำตามแบบแผนกระเป๋าสีแดง Standard Red Icon Luggage จึงไม่ใช่แค่สินค้าแต่เป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตที่กล้าท้าทาย และไม่เคยยอมจำกัด คุณคิดว่าเช่นนั้นบ้าง กระเป๋าเดินทางของคุณบอกอะไรเกี่ยวกับคุณ มันเป็นเครื่องมือแค่เพียงอุปกรณ์ หรือมันสื่อถึงบุคลิกของคุณ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ The Standard X Crash Baggage Icon Luggage วางจำหน่ายแล้ว ที่ The Standard Bangkok Mahanakhon และจะพร้อมจำหน่ายทั่วโลก ทั้งออนไลน์และผ่าน The Standard Shop เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ช็อป เดอะสแตนดาร์ด ดอท คอม สแลช ที่โรงแรมในเครือทั่วโลกตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท กระเป๋าครั้งนี้ไม่ใช่แค่สินค้าแต่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่คุณจะพกพาไปกับทุกการเดินทาง